ที่โพสต์เดือด ถ้าไม่ทำหมันจะเปลี่ยนผัวแล้วนะ ฮะ ขนาดนั้นเลยเหรอ ทำเอาแบบว่าชาวเน็ตมาดราม่ากันใหญ่เลยนะครับว่า เอ่อ เรื่องแค่นี้ทำไมไม่ทำให้กัน แล้ว เขาด่ากันจริงจังขนาดนั้นเหรอ ทำไมชาวเน็ตต้องไปจริงจังขนาดนั้น เชื่อผมสิว่าลิเดียเขาไม่ได้โกรธพี่แมทธิวจริงๆหรอก เชื่อดี เขาหยอกเล่นกัน เชื่อดี บางคนดราม่าไปถึงอะไรรู้ปะ คือ มึงไม่ได้ตั้งท้องนี่ มึงไม่สงสารคนตั้งท้องมาหรือไง ว่าเขาจะเหน็ดเหนื่อยแค่ไหน ทำไมทำแค่นี้ไม่ได้ อ้าว หนักหน่วงกันไปถึงขนาดนั้น ถามเขาก่อนว่าเขาดราม่ากันหนักขนาดนั้น เขาทะเลาะกันจริงหรือเปล่า ใจเย็นๆ ตัวเองอะ เรื่องก็เยอะอยู่แล้ว เรื่องทางบ้าน เรื่องทางที่ทำงาน เรื่องอื่น เรื่องอะไรเยอะแยะ แล้วกูจะเน่อทำไมเนี่ย เออ แล้วจะไปเครียดทำไม เรื่องสาธารณะบุคคลสาธารณะเนี่ย เขามีไว้ให้ดูเพื่อความบันเทิง มึงอย่าเครียดกัน เข้าใจไหม เป็นห่วง